นะคะก็จะโชว์เลยว่าคันนี้มีรายงานการตรวจสภาพรถยนต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกดูรายงานฉบับเต็มได้จากผู้ขายนะคะ
ค่ะ
ก็คือเล่มนี้นั่นเองนะคะ นี่คือ inspection นะคะ นี่เป็นรายงานการตรวจสภาพรถยนต์นะคะ
อืม
ลูกค้าสังเกตนี่ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงนะคะ จนทำให้โครงสร้างมีปัญหาความปลอดภัยนะคะ เขียวนะคะ ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงคัสซีนะคะ และโครงสร้างนะคะเขียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ซื้อรถที่ RegentHome Car นะคะ ลูกค้าสามารถมั่นใจในคุณภาพได้แน่นอนนะคะ หรือถ้าใครนะคะยังไม่มั่นใจนะคะในการในการตรวจ inspection นะคะของ One to Car อันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถนะคะพาช่างส่วนตัวนะคะ หรือว่าเรียกช่างจากที่อื่นนะคะ เข้ามาตรวจได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้ความร่วมมือทุกกรณีนะคะอ่ะอันนี้ก็เยอะแยะมากมายนะคะ ลูกค้าเป็นการตรวจ inspection นะคะ กว่าร้อยกว่าจุดเลยนะคะ ภายในภายนอกนะคะคัสซีโครงสร้างนะคะ เสาเอ่อไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกนะคะ ลูกค้าแม้กระทั่งแบตเตอรี่นะคะ อันนี้เขาก็มีการตรวจสอบด้วยนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ สภาพโดยรวมนะคะ คือดี เขียวนี่คือดีที่สุดนะ ลูกค้า เขียวนี่คือดีที่สุดนะคะ แล้วก็รถที่ RegentHome Car ทุกคันนี่คือเขียวนะคะ นี่เข็มขัดนิรภัยเขาก็ตรวจนะคะ สภาพนะคะรางเบาะก็ตรวจนะคะ ลูกค้า แล้วก็การปรับการล็อกที่นั่งสภาพนะคะ สภาพดีตามอายุการใช้งานนะคะ เลิศนะจ๊ะ กันชนหน้า นี่กันชนหน้า คานรับกันชนหน้า หลังคากระจกทุกอย่างนะคะ ลูกค้ามีการตรวจสภาพอย่างดีนะคะ นี่
Lullabies were something that I thought I'd never find. And what is right and what is wrong, and all I ever saw was love. But let's get lost in love tonight. Hear a second voice inside my head, it's telling me to stay the night again and hold on to the words we always said would be forever, forever. Wait another day.
ผมราชันบันทิตานุกูล กรรมการผู้จัดการบริษัท Regent Home Car จำกัด ขอต้อนรับทุกท่านสู่โชว์รูม Regent Home Car
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปุ้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเอาใจสำหรับคนที่ชื่นชอบซีดานยอดนิยมเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นรถที่ขนาดกระทัดรัดค่ะ อเนกประสงค์นะคะ ก็คือไม่ขนาดไม่ใหญ่มากแล้วราคาก็เบาๆสบายกระเป๋าด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้รถที่เราจะนำมารีวิวให้กับแฟนคลับ Legend คือรถอะไรคะน้องแพท
เป็น Toyota Vios เย
เอ โอเคเรามาเริ่มต้นที่คันแรกกันก่อนเลยกว่า
ค่ะ
ฝั่งนี้เนาะ
คันนี้ค่ะ
อ่า เดี๋ยวให้น้องกิฟต์นะคะ ตากล้องคนเก่งของเราซูมมาที่คันนี้ก่อนเลย
ใช่ค่ะ ทั้งสองคันนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นแบรนด์หลักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็
ค่ะ
Vios เนี่ยก็เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะเราก็จะเห็นคนใช้กันอยู่มากมายนะคะ
ค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถนะคะ Toyota Vios นะคะ เครื่อง พันห้าร้อย นะคะ ตัว G ปี สองพันสิบหก นะคะ มาพร้อมด้วยราคานะคะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน
หก
กว่าบาท
หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า G นะคะลูกค้าเขาก็จะมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไฟตัดหมอกแบบนี้
ค่ะ คันนี้มีอะไรด้วยนะ แอบเห็นอยู่เป็นมีอะไรนะ น้องแพทโชว์หน่อย
นี่ ตัวนี้นะคะจะมี
ค่ะ
inspection นะคะลูกค้า
ค่ะ
inspection คืออะไรนะคะ
อยากดูจังเลย อยากดูจังเลย เดี๋ยวให้ตากล้องพาไปซูมชัดๆเลยค่ะ
ป้ายนะคะก็จะโชว์เลยว่าคันนี้มีรายงานการตรวจสภาพรถยนต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกดูรายงานฉบับเต็มได้จากผู้ขายนะคะ
ค่ะ
ก็คือเล่มนี้นั่นเองนะคะ นี่คือ inspection นะคะ นี่เป็นรายงานการตรวจสภาพรถยนต์นะคะ ลูกค้าสังเกตนี่ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงนะคะ จนทำให้โครงสร้างมีปัญหาความปลอดภัยนะคะ เขียวนะคะ ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงคัสซีนะคะ และโครงสร้างนะคะเขียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ซื้อรถที่ Regent Home Car นะคะ ลูกค้าสามารถมั่นใจในคุณภาพได้แน่นอนนะคะ หรือถ้าใครนะคะยังไม่มั่นใจนะคะในการในการตรวจ inspection นะคะของ One to Car อันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถนะคะพาช่างส่วนตัวนะคะ หรือว่าเรียกช่างจากที่อื่นนะคะ เข้ามาตรวจได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้ความร่วมมือทุกกรณีนะคะ อ่ะอันนี้ก็เยอะแยะมากมายนะคะ ลูกค้าเป็นการตรวจ inspection นะคะ กว่าร้อยกว่าจุดเลยนะคะ ภายในภายนอกนะคะคัสซีโครงสร้างนะคะ เสา เอ่อไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกนะคะ ลูกค้าแม้กระทั่งแบตเตอรี่นะคะ อันนี้เขาก็มีการตรวจสอบด้วยนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ สภาพโดยรวมนะคะ คือดี เขียวนี่คือดีที่สุดนะลูกค้า เขียวนี่คือดีที่สุดนะคะ แล้วก็รถที่ Regent Home ค่ะ ทุกคันนี่คือเขียวนะคะ นี่เข็มขัดนิรภัยเขาก็ตรวจนะคะ สภาพนะคะรางเบาะก็ตรวจนะคะ ลูกค้า แล้วก็การปรับการล็อกที่นั่งสภาพนะคะ สภาพดีตามอายุการใช้งานนะคะ เลิศ นะจ๊ะ กันชนหน้า นี่กันชนหน้า คานรับกันชนหน้า หลังคากระจกทุกอย่างนะคะ ลูกค้ามีการตรวจสภาพอย่างดีนะคะ นี่ นี่นี่ที่แพทบอกแบตเตอรี่เห็นไหม นี่แม้กระทั่งระบบการบังคับเลี้ยวลูกค้า สภาพดีนะคะ บอกแล้วซื้อรถที่นี่นะคะ สามารถมั่นใจในคุณภาพได้แน่นอนนะคะ
เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่าเนาะ
นี่ห้องเครื่องด้านในนะคะ ลูกค้า
อันนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์นะคะเอ่อ วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะ เริ่มต้นให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในห้องเครื่องสะอาดมากเลยค่ะ ลูกค้า มีใต้ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ มีฉนวนกันความร้อนนะคะ แล้วก็สติกเกอร์มาตรฐานมอกอยู่ครบเลย แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบแห้งนะคะใช้งานสะดวกเนาะ
แบบแห้ง ใช่ค่ะลูกค้า ชาร์จไฟไปในตัวนะคะ และนี่นะคะลูกค้าเห็นสภาพภายในไหมเดิมๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คันแท้คันเดิมหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ แล้วรถสวยมากนะคะ
ซูมการเห็นแบบชัดๆเลยเนาะ
รถสวยมากสภาพดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ แรงม้า แรงม้าใช่ไหมคะ
แรงม้าของน้องเขานะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินพันห้านะคะ
แรงม้า
แรงม้า
เรามาดูดีกว่าเนาะกี่แรงม้า อันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะที่หนึ่งร้อยแปดแรงม้านะคะลูกค้าเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเนาะ
โอ้โห ร้อยแปดแรงม้านี่ถือว่าเยอะมากนะคะลูกค้า
เมื่อกี้ไปแอบโซนทางด้านข้างมานิดนึงอ่ะอันนี้นะคะเป็นล้อแม็กนะคะขนาดขอบสิบห้านิ้วนะคะลูกค้ายางดีดอกยางเต็มใช้งานได้ปกตินะคะกระจกมองข้างนะคะเป็นแบบ ปรับนะคะและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า สีขาวนี่เป็นสีที่ยอดนิยมเลยนะคะน้องแพทเนาะ
ถูกต้องใช่ค่ะ สีขาวเป็นสีที่ยอดนิยมนะคะ แล้วถ้าซื้อป้ายแดงเนี่ยราคาบวกเพิ่มด้วยนะคะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนที่น้องแพทให้ลูกค้าดู inspection พี่ปุ้ยแอบสน
อ่า
เดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวให้น้องกิ๊ฟมาดู
มาเลยไหนๆพี่ปุ้ยเปิดให้ดูแล้วนะคะ
เนาะ
ก็มาเลยเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ ก็คืออยากดูนะคะ
ตะเข็บเนาะ
ตะเข็บใช่นะคะ นี่ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะ ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะตรงเส้นตรงนี้มันเป็นคล้ายๆเป็นคล้ายๆที่เรียกว่าแซนด์วิชใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันจะเป็นชั้นๆเนี่ยมันจะเป็นชั้นๆแบบนี้
เป็นแซนด์วิชมันจะเป็นร่องๆอยู่นะ อ่า
คือถ้าเอาง่ายๆเลยลูกค้า ถ้าสมมติว่ารถที่มีอุบัติเหตุมานะคะ
ค่ะ
ตรงนี้มันจะไม่เป็นชั้น
อืม
มันจะเป็น คือเขาเคาะให้มันเป็นชิ้นเดียวกันใช่
เป็นเส้นเส้นเดียวกัน
แล้วเขาก็จะโบก เขาก็จะโป๊ะ แล้วก็ตรงกลมเนี้ยค่ะ มันก็จะ มันไม่กลม มันจะแบบเหมือนแบบ อืม มัน มันไม่ใช่ทำโดยเครื่อง มันทำโดยมืออะค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือ inspection ไม่ผ่านด้วย
ถูกต้องใช่ค่ะ
เนาะ
inspection จะไม่ผ่านด้วย
อืม โอเค ข้างในดีกว่าเนาะข้างใน
ข้างในนะคะ สวยงามนะคะเดิมแท้
เป็นเบาะ ค่ะเป็นเบาะผ้านะคะลูกค้าคันนี้แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multi function นะคะอ่าเกียร์ออโต้นะคะลูกค้า ข้างใน
เห็นแอร์นี่เป็นแอร์จอด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะข้างในมีอะไรบ้างมี ซี ดี เนาะ ซี ดี ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อ่า
ข้างในนะคะ ลูกค้าสภาพสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ แม้กระทั่งนะคะ ที่ บังแดดนะคะ ก็ยังใหม่แล้วก็ยังมีพลาสติกคลุมอยู่เลยนะคะ
สำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาแล้วนะคะปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยและก็แพทด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้า นะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า แอร์เย็น อ่ะ เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ
ค่ะ
เราก็กดออโต้ปึ๊บ
มีระบบถุงลมนิรภัยคู่นะคะลูกค้าเนาะ แล้วก็มีระบบ
นี่ อุปกรณ์ต่างๆ
มีระบบการถลายให้ด้วยนะคะลูกค้า
อุปกรณ์ของเขานะคะ คู่มือนะคะ ลูกค้ากุญแจสามดอกเลยทีเดียว
เขาเปิดเสียงเปิดวิทยุก่อนเนาะ
เปิดวิทยุน้องฟังดู อ่ะ กุญแจนะคะ ลูกค้าสามดอก ทำไมมีเยอะจัง
เสียงดังฟังชัดเนาะ เสียงดังฟังชัดแล้วก็แผ่น ซี ดี ยู เอส บี ตรงนี้
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ ใช้งานได้ปกติ
มียูเอส บีเอ ยู เอ็กซ์ นะคะ นี่
ขออนุญาตปิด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 วิดีโอก่อนเนาะเพราะว่าบางเพลงมันมีลิขสิทธิ์ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์ นี่นะคะลูกค้าอุปกรณ์
โอเค
เอ้ย ไม่ใช่ กุญแจสำรองนะคะ สามดอก กุญแจสำรองนะคะ สามดอกนี่ แล้วก็คู่มือนะคะ ต่างๆ นะจ๊ะ นี่ มีพร้อมเลยมีครบ
โอ้มีคู่มือการใช้ครบเลย
ใช
อย่างนี้คนที่ซื้อรถไปนะคะ
่
ไม่ต้องห่วงนะคะ มีเป็นคู่มือการใช้รถให้ลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะนี่ก็มีทั้งคู่มือ
ค่ะ
โอ้ยยังใหม่มาก ดูดิพี่ปุ้ย ใหม่แบบไม่ได้แกะเลยอะ ไม่ได้ใช้เลยดีกว่า
ครบเลย ครบจริงๆเลย
อันนี้ก็เขาอาจจะแบบเก็บไม่ดีเนาะ มันก็เลยแบบเป็นรอยยับๆนะคะ นี่คู่มือใหม่มากนะลูกค้า ใหม่แบบใหม่กริปเลยนะ
ลูกค้าบอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์เราส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนส่วนใหญ่ก็อยากชาร์จแบตไปในตัวรถเลยทำได้ไหมอะ
ได้เลย เพราะว่าเขามีตัวแปลง
อ่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าดูตรงนี้นะ
ไฟ
แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้อุปกรณ์พ่วงต่อ
ใช่ค่ะ
นะคะ นิดนึงเท่านั้นเอง
เดี๋ยวไว้วันหลังจะเอาอุปกรณ์มาด้วย
โอเคเนาะ แอร์เย็นไหมคะรู้สึกแอร์เย็นแบบหนาวมากเลย
คันนี้ แอร์เย็นมาก
แบบอยากปิดแอร์มากเลย โอเค
นี่
ไฟ
อุปกรณ์ก็ครบนะ
ก็ใช้ได้ปกตินะคะ
นี่ลูกค้าคันนี้คุ้มมากเลยนะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ได้ปี สองพันสิบหก ด้วยนะคะ
อืมมีแผนบังแดดด้วยของน้องพัดมีเปล่า
มีแล้วของแพทก็ยังใหม่อยู่ด้วยนี่ ยังไม่พลาสติกยังไม่ออกเลย
โอ้โห
ใหม่มากๆโอ้โห
โชว์กันเห็นๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ภายในห้องเครื่อง หลังคาค่ะลูกค้า ท่านกิ๊บซูมหลังคาก็แบบสะอาดสะอ้านนะคะ
สวยมาก
ไม่มีรอยเลย อันนี้ซูมให้เห็นเห็นเลยค่ะลูกค้า
และเดี๋ยวนี้นะ พี่ปุ้ยรู้ไหมว่ารถที่ Regent Home Car ของเราอบโอโซนทุกคัน
โอ้โหดีมากเลยค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้นะคะ สถานการณ์โควิดถึงมันบางทีมันอาจจะซบเซาอาจจะซาไปบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ยังรักษาระยะห่างนะคะ
อือฮะ
ความปลอดภัยนะคะ แล้วก็รักษาความสะอาดนะคะ มีการฆ่าเชื้อให้ลูกค้าด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ คือลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าลูกค้าซื้อรถที่ Regent Home Car ปลอดภัยและได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอน
ถูกต้อง
นะคะ
คันนี้นะคะ ก็ย้ำกันอีกทีนะคะ ผ่อนเพียงแค่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะผ่อนได้นานสูงสุดถึง
ค่ะ
แปดสิบสี่
เจ็ด
งวด
ค่ะ ก็คือ เจ็ด ปีนั่นเองนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังนะคะ ลูกค้าสังเกตไหมคะ เอ๊ะ นั่งสบายหรือเปล่า อ่า นั่งสบายไหม ใครลองลอง แพทแพทดีกว่าอ่า
นั่งสบายแน่นอน
แพทเป็น เป็นพรีเซนเตอร์ด้าน ด้านหลังเนาะ
อุ้ยนั่งสบาย นี่ขนาดแบบพี่ปุ้ยไม่ได้ขยับเบาะเลยนะ อุ้ยพี่ปุ้ย
ค่ะ
คือเบาะมันยังเป็นแบบ มันยังแข็งอยู่เลยอะ มันไม่ยุบอะพี่ปุ้ยเห็นปะ นี่ขนาดแพ้น้ำหนักก็เกือบเจ็ดสิบแล้วนะคะ แต่ว่ามัน
เจ็ดสิบเราจะบอกความลับก็ทำไมว่าน้ำหนักเจ็ดสิบเนาะใช่ไหม
<laughs> คือก็คือน้ำหนักเราก็เยอะพอสมควรนะลูกค้า
อืม
แต่ว่ามัน มันไม่ยุบเลยอะ มันแข็งมากอะ คือ คือไม่ใช่แข็งแบบนั้นนะ คือมัน มันใหม่มาก มันไม่มียุบไม่มีย้วยเลยอะ
อันนี้ใกล้ๆชัด
แล้วก็เป็นกำมะหยี่ด้วย
ใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ ที่เบาะที่น้องแพทนั่งอยู่สภาพไม่มีย้วยไม่มีอะไรเลยคือสภาพเดิมๆเลย
เนี่ยน่าจริงๆใช่ คือเบาะดีมากลูกค้าเนี่ย คือฟองน้ำแบบ คือข้างหลังเหมือนคนไม่ เหมือนไม่มีใครเคยนั่งเลยอะ
และที่สำคัญนะคะ Vios เนี่ยเป็นรถซีดานรถรถรถเก๋งที่แบบเขาเรียกว่าขนาดกำลังพอดีขนาดรัดนะคะ แล้วก็ไม่เล็กสังเกตไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวน้องแพทแป๊บนึงนะ ด้านหน้าน้องแพทนะคะ ที่น้องแพทนั่งอยู่อะเห็นไหมยังมีช่องว่างที่ว่าแบบคนที่รูปร่างรูปร่างใหญ่กว่านี้นะคะ
ที่กว้างเยอะ โหยแล้วเบาะ
ทุกสรีระเลยก็นั่งได้นะคะ
คือเบาะสวยมากอะลูกค้า
ใช่ นี่ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าแพทไม่อยากได้เบาะผ้าพี่ปุ้ย
เราสามารถนะคะ ลูกค้าเราสามารถทำเป็นเบาะหนังให้ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ว่าอยากได้เบาะเดิมๆเป็นเบาะผ้าได้ก็ทำได้เช่นเดียวกันเป็นเบาะหนังแล้วก็สามารถทำให้ใหม่ได้นะคะตามเงื่อนไขที่ตกลงกันนะคะ
ทำได้ ใช่ใครที่ชอบเบาะผ้านะคะ เพราะว่า ใช่เบาะผ้าเนี่ยคือข้อดีของเขาเนี่ยก็คือเนี่ยมันนุ่มมันมันสบายมือมันแล้วมันระบายอากาศนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าบางคนอาจจะมีเด็กเล็กนะคะ
ใช่
ชอบทานขนมหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็อยากจะเปลี่ยนเป็นเบาะผ้าก็สามารถทำให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ฟิล์มนะคะ ก็ติดแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นฟิล์ม สาม เอ็ม เนาะ อ่า นี่เรามาดูกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นรุ่นนะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว G นั่นเองนะคะ
ก็ขึ้นชื่อว่าซีดานเนาะก็คือด้านหลังนะคะ มาดูซิว่า
ปัง โอเค
มาดูซิว่ามันสามารถไอ้นี่ได้เยอะไหมโอ
ค่ะ
้
ค่ะ โอเค ส่วนด้านหลังนะคะ ลูกค้านะคะ สังเกตไหมคะ กว้างมากเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้สามารถลูกค้าใส่ของได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าด้านล่างนะคะ มีอะไรบ้าง นี่นะคะ มีอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ถอดล้ออยู่ตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็มีเอ่อยางอะไหล่ ยางอะไหล่ครบเนาะ ด้านข้าง มีอะไรอีกไหม อ่า อุปกรณ์ถอดล้อนะคะ ยางอะไหล่ครบนะคะ ลูกค้า อันนี้ให้ดูกันนะ อ่า โอเค อืม เห็นแล้วนะคะ Vios นะคะ เป็นรถซีดานที่น่าใช้มากเลย น่าใช้แห่งปีเลย แล้วก็ที่สำคัญผ่อนเบาๆนะคะ สบายๆนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยลูกค้าสังเกตไหมคะ สภาพหัวน็อตนะคะ ไม่มีการขยับเลยสวยมากๆ อยากให้ลูกค้ามาดูกับตา present เลยค่ะว่ารถ
สวยมาก
เลิศมาก เยี่ยมจริงๆ
โหใหม่มากอ่ะ
ใหม่มากใหม่มากจริง
ใหม่แบบใหม่กริบอ่ะ
ดูฝาถังก่อนนิดนึง อ่า และประหยัดสุดๆ รองรับได้ถึง อี แปดห้า เลยค่ะน้องแพท
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ได้ถึง อี แปดห้า เลยเหรอคะ เพราะว่าปกตินี่คือ
ใช่ค่ะ
Vios นี่คือก็เต็มที่ก็ อี ยี่สิบ นะ
นี่ได้ถึง อี แปดห้า แล้ว ถึงบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ
โอ้โหประหยัดมากๆ
ที่จะซื้อรถคัน Vios คันนี้
ประหยัดทั้งค่าใช้จ่าย
ขอย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะน้องแพท
สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทค่ะลูกค้า
ค่ะ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นนะคะ เพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ นี่สภาพโดยรวมคือดีและสวยมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้า ก็คือผ่อนสบายๆเนาะหกพัน
ค่ะ
กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องกิฟต์นะคะ เอ่อ ซูมไปรอบๆคันให้ลูกค้าได้เห็นอีกรอบนึงเนาะ เครดิตดีก็คือฟรีดาวน์ได้เลยแล้ว
ฟรีดาวน์จัดได้เต็มเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถซื้อได้ทุกสาขาอาชีพเลย
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะลูกค้าติดแบ็คลิสต์หรือว่าเพิ่งปิดมานะคะ
ค่ะ
หรือว่ายังติดแบ็คลิสต์อยู่อาชีพอิสระค้าขายนะคะ เปิดธุรกิจส่วนตัวพนักงานบริษัทนะคะ ก็ซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะคะ
ซื้อได้ทุกสาขาอาชีพเลย
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้า หลาย ๆ ท่านคงยังไม่รู้ว่าเอ่อของเราสามารถจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดได้นะคะ
ได้ค่ะ
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จัดได
จัดได้ค่ะ
้
ที่ไหนจัดไม่ได้ที่เราจัดได้ที่เราคือที่ไหนคะเนี่ยน้องแพท
จัดได้ RegentHome Car นะคะ เราอยู่ที่ราชพฤกษ์ค่ะ
ค่ะ
เราตั้งอยู่บนระหว่างซอยแปดกับซอยสิบนะคะ
ค่ะ เข้ามาในซอยนิดนึง
นิดเดียว
ค่ะ ลูกค้าที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็ชม ชื่นชมบรรยากาศสถานที่ส่ถานที่ได้มาตรฐานมาแล้วบางคนซื้อรถไปแล้วนี่ก็มาเยี่ยมชมเราตลอดเลยเนาะ
ใช บางคนนี่ซื้อกันทีสี่ห้าคัน
และพาพาลูกค้าแนะนำมาด้วย
ถูกต้องนะคะลูกค้าถ้าหลาย
นะคะ
ๆ คนติดตามเรามานานจะเห็นว่าเรามีลูกค้าค่อนข้างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
คือแนะนำบอกต่อนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครบอกว่าเอ่อของเรานะคะ
ค่ะ
คือหลาย ๆ ที่อาจจะแบบว่าไม่มีการบอกต่อ แต่ของเรานะคะ มีการบอกต่อแน่นอนนะคะ
ค่ะ
อาจจะแนะนำเพื่อนแนะนำญาติคนที่ทำงานนะคะ เพราะว่าเขาเห็นคุณภาพแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มั่นใจนะคะ
ค่ะตัวแต่ง
ก็คือจริง ๆ ก่อนหน้านี้ถ้าลูกค้าที่ดูรีวิวเราอ่ะมันจะมี
ค่ะ
Vios คันหนึ่งที่มีทั้งแต่งล้อแม็กแล้วก็ชุดแต่งนะคะ
สีเทา ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องแอดมินขึ้นรูปให้ตรงนี้
ค่ะถ้าค่ะอยากใครอยากได้ชุดแต่งสเกิร์ตหรือว่าล้อแม็กนะคะ
อ่ะ
ก็สามารถนะคะสั่งได้เลย หรือว่าจะเรียกโปรโมชั่นพิเศษที่ทางเรามีเลือกได้ตามใจชอบของลูกค้าเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทั้งแต่งแต่งอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังก็สามารถทำได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สเกิร์ตรอบคันก็สามารถทำได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ล้อแม็กนะคะก็สามารถทำได้นะคะ
แล้วแม็ก ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องแอดมินขึ้นรูปตรงนี้
อ่าโอเค
อ่ะ
ไปดูที่สุดหล่ออีกคันหนึ่งนะ
ต่อไป คันนี้นะคะก็ถัดมาจะเป็นปีที่ใหม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าน้องเป็นโฉมหน้าปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าซื้อป้ายแดงนะคะ ก็จะเป็นโฉมหน้านี้เลยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ราคาถูกกว่าป้ายแดงค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ก็เอาเป็นว่าราคาคันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงถ้าพี่ปุ้ยจำไม่ผิดนะคะ ก็คือราคาประมาณเกือบ เจ็ดแสน เราก็จะประหยัดเงินในกระเป๋าอยู่ประมาณสักเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย
โอ้โห เพราะว่าคันนี้ของเราขายอยู่ที่
นะคะ
สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ห้าพันบาทค่ะ
โอ้โห คือลูกค้าเราได้โฉมป้ายแดงไปเลยนะคะ คันนี้นะคะ
ค่ะ
เป็น Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า E สีขาวเหมือนกันนะคะ
อันนี้จะเป็นโฉมแบบกระจะกระผมแบบโฉมใหม่แล้วเนาะสังเกตเนาะ
โฉมใหม่
สังเกตเนาะ ไอ้ตรงกันชนด้านหน้าค่ะ ด้านล่างอ่ะ ตรงกระจังด้านด้านล่างใช่ไหมคะ มันจะมีตรงลายเส้นใช่ไหมคะ มันจะมากกว่าที่เป็นโฉมเดิมนะคะ ลูกค้าสังเกตไหม ด้านหน้านะคะ
ใช่
ด้านกันชนด้านหน้ามันก็จะเปลี่ยนไปเนาะ แล้วน้องแพทมีอะไรเสริมไหมคะ
แล้วก็คันนี้นะคะคือเขาจะดูแบบคล้ายๆ Yaris เอที
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็น Vios นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะมีด้านในนะคะที่เบาะเขานะคะจะเป็นสปอร์ตก็คือเป็นเบาะดำนะคะตกแต่งลวดลายนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็ล้อนะคะเขาก็จะเป็นแบบลมดำ
ค่ะ คือดีไซน์ได้ออกแบบแบบแบบมาทันสมัยวัยรุ่นขึ้นเยอะเลยนะคะ
นะคะ
ใช่ ล้อแม็ก ล้อแม็กก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็ดูแบบเฉี่ยวขึ้น
ถูกต้องค่ะทันสมัยมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่รูปโฉมอะไรอย่างเงี้ยก็คือคล้ายๆแบบเดิมนะคะ ไม่ได้แตกต่างแต่ว่าคือขนาดไม่แตกต่างแต่ว่ารูปโฉมก็เปลี่ยนไปนะคะตามยุคตามสมัยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ทรงโฉบเฉี่ยว ค่ะ ส่วนล้อแม็กนะคะ ลูกค้าถามว่าล้อแม็กขนาดกี่นิ้วคะ โอเค ก็ขอบขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ลูกค้า แล้วก็เป็นยางดีดอกยางเต็มใช้งานได้ปกตินะคะ
นี่ที่แพทบอกนะคะว่าภายในนะคะเขาก็จะปรับปรุงนะคะโดยจากตอนแรกอ่ะเดิมมันจะเป็นเบาะสีครีมใช่ไหมแต่อันเนี้ยก็คือให้เป็นเบาะสปอร์ตนะคะ
อุ๊ยเบาะสวยมาก ค่ะ อืม
สีดำแล้วใหม่มาก
ดู modern มากเลยนะ แบบ <tsk> ไอ้ความรู้สึกแบบ
กลิ่นยังใหม่อยู่เลยอ่ะลูกค้า
หรูหราแบบ
กลิ่นใหม่มาก
สไตล์ที่ทันสมัยอ่ะ
คือเหมือนแบบไม่เคยใช้งานมาก่อนคือลูกค้าน้องป้ายแดงเลยอ่ะแพทให้
ค่ะ
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ
ค่ะ
คือรถสวยมากนะคะ เดี๋ยวแพทลองขึ้นนั่ง
ด้านในเนาะก็เป็นแบบพวงมาลัย power มีกระจกมองข้างแบบปรับพับไฟฟ้า แล้วก็มีระบบการถลายเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วรู้สึกว่าคันนี้น่าจะเหมือนแบบให้กล้องหน้ามาด้วยอะเนี่ยเป็นกล้องเหมือนกล้องบันทึกที่เป็นจอตรงนี้ใช่ไหม
ลองลองลองสตาร์ทลองสตาร์ทรถดู
เป็นเกียร์ Tiptronic ด้วยนะคะลูกค้า นี่
ระบบถุงลมนิรภัยคู่นะคะ ลูกค้ามีรองรับ ซี ดี ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะ
ไม่แค่ แปดหมื่น แปดหมื่นโลเท่านั้นเอง นี่ อุปกรณ์นะคะนี่ลูกค้ามีจอนะคะ นี่ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกันเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย นี่ก็เป็นไฟฉุกเฉินนะคะ ลมแอร์นี่ ทุกอย่างอุปกรณ์ใหม่มาก ลูกค้าอยากจะบอกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือรถสวยมากจริงๆ ลูกค้าคือแบบได้แบบป้ายแดงเลยอะแล้วคือเนี่ยตรงอุปกรณ์พวกนี้ก็คือใช้งานแบบ ใช้งานได้ดีมากลูกค้าดู แล้วแบบโครเมียมปกตินะถ้าเป็นแบบตัวเก่าใช่ป่ะแบบหมายถึงว่าที่แบบการใช้งานนานแล้วอะไรประมาณนี้ลูกค้านี่จะอยู่แบบนี้ โครเมียมลอกหลุด นี่ อันนี้คือเดิมดีมากๆนะคะ นี่พวกนี้อุปกรณ์โอ้ยชัดเจน
นี่แล้วก็มี inspection เหมือนกับคันนู้นเลยนะคะ อันนี้ก็พอสังเขปเนาะ
อุ้ยลมแอร์ก็เย็น
นี่นะคะ inspection เหมือนเดิมนะคะ
เออเนี่ยดูลมแอร์ดูดูเย็นมากคันนี้มีอุปกรณ์เหมือนกันไหมคะ
อ่า
อย่างพวกแบบว่าคู่มือ inspection
inspection มีแล้วก็มีคู่มือมี คู่มือมีนะ คู่มือก็มี
ถือว่ามันคือกล้องหลังเดี๋ยวแพทลอง
คู่มือการใช้รถก็มีนะคะตัวนี้
อ๋อลูกค้ามันคือกล้องหลังนี่ไง
นะคะแล้วก็
อา
ดูดี่เนาะลูกค้าได้ออปชั่นเต็มจัดเพิ่มเลยอ่ะ
ใช่ อย่างเมื่อกี้เนี่ยเขาก็ยังไม่มีกล้องหลังนะ แต่ตัวนี้มีกล้องหลัง เออ ดี
เพิ่มตังค์อีกนิดนึงเนาะ
นิดเดียวได้โฉมหน้าใหม่ไปด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าไม่แค่ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง และสภาพนะลูกค้า เรียกว่าคุณภาพแบบ number one น่ะ
สวยมาก
คุณภาพดีมาก ดีมาก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยแพทให้นะคะ
สติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยค่ะตรงนี้มีไหม
ใหม่มากลูกค้า
มีปะข้างในไม่มีมีแต่กระจก
เนี่ย ใช่ คือเดิมแบบเดิมแท้คืองานดีมาก
ใครที่หาซีดานเนี่ยโตโยต้าเนี่ยคืออย่างที่บอกค่ะ
โอ้ผ่อนสบายๆเนาะน้องๆหนูๆหรือเพิ่งแบบเรียนจบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ดีมากเลยอ่ะ
เขาออกดีไซน์มาคือก็คือการใช้งานค่อนข้างง่ายนะคะแล้วก็ตอบโจทย์แบบปัจจุบันอยู่แล้วนะคะปัจจุบันเราทำอะไรฟังเพลง ยู เอส บี เอ ยูเอ็กซ์
ใช่ยู เอส บีเอ
เอ ยูเอ็กซ์นะคะ
ยูเอ็กซ์นะคะแล้วก็กล้องถอยอ่ะสำหรับมือใหม่หน่อย
ใช่ค่ะ
หรือว่าใครที่แบบว่าไม่ชำนาญในการถอยไม่ถนัดอะไรเงี้ยก็จะมีกล้องถอย
แต่อาจจะไม่ อาจจะไม่ได้เป็นจอ แอล ซี ดี หรือว่าอะไร เพราะเขาก็
แต่ไม่จอให้ตรงนี้
คำนึงถึงความปลอดภัยตรงนี้ไงเนาะ
โอ้เขาก็โอเคอยู่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ
ใช่
ลูกค้าเพิ่มออปชั่นกันไถลมาด้วย นี่ กระจกมองข้างนะคะ ก็แบบปรับพับไฟฟ้า พวกโครเมียมข้างๆต่างๆเนี่ยคือลูกค้าสวยมากนะคะแพทบอกเลย
ค่ะ สวยอ่ะ
แล้วก็กระจกเนี่ยเป็นแบบออโต้นะคะนี่ อ่ากระจกมองข้างนะคะ
อ่ะ
ปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ อู้ลูกค้าแอบเชียร์เด้อคันนี้
<laughs>
สวยมากลูกค้าอย่าพลาด
ค่ะ
คือรถใหม่มากใหม่มากจริงๆ คือแล้วแบบป้ายแดงขายกันเจ็ดแสนอะแต่ว่ารถเราเนี่ยเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะลูกค้าประหยัดไปได้เกือบสองแสนอะ
ประหยัดตังค์แบบ ใช่ สองแสนกว่าเลยนะ
โอ
แล้วก็สี่สิบ ป้ระมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้
สองแสนกว่าเลยอะลูกค้า
ใช่ค่ะ
ลูกค้าที่กำลังดูอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าในกรุงเทพนะคะ ยังไม่สะดวกมาในช่วงนี้นะคะ ก็สามารถโอนจองออนไลน์ก่อนได้นะคะ นี่ลูกค้าแพทกล้าการันตีนะคะ ลูกค้าว่าถ้าใครที่โอนจองมาแล้วนะคะ วันรับรถหรือวันที่มาดูรถนะ ไม่ดีไม่สวยไม่เป็นตามที่คุยนะคะ แพทเพิ่มเงินให้อีกเท่านึงไปเลยค่ะ ลูกค้า
พัดเพิ่มนะคะ พัดเพิ่ม
แพทเพิ่มให้อีกเท่านึงไปเลยนะคะ ลูกค้าแต่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าแบบยกเลิกเปลี่ยนใจไม่รับรถอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ
นี้นะคะ ก็ยังรองรับนะคะ อี แปดห้า ได้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้า
อี แปดห้า ก็ได้เหมือนกันนะคะ ขนาดนะคะ ข้างในข้างนอกนะคะ เหมือนกันเหมือนเดิมแหละแต่คันนี้แค่ภายในของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเข้ม นะคะ ใครอยากได้เบาะหนังก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ เติม อี แปดห้า ได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าด้านหลังนะคะ ก็ฟิล์มไล่ฝ้าปกตินะคะ ทุกอย่างอุปกรณ์นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วใช้งานได้ดีด้วยนะคะ พร้อมกับมีนี่ park sensor นะคะ เตือนถอยนะคะ ปกตินะลูกค้าถ้าจะมี park sensor เอ้ยถ้ามีกล้องมันจะไม่มี park sensor นะคะ แต่รุ่นนี้ก็คือมันมี park อยู่แล้ว แต่ว่าแค่ไม่มีกล้องแต่ว่าอันนี้เสริมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ สบายๆนะคะ เพียงแค่
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวด และก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะคะ อ่ะ นี่ ดู อุปกรณ์นะคะยางอะไหล่เครื่องมือถอดล้อแม่แรงมีครบเลย ใหม่มาก โอ้ตายแล้ว สวยงามไม่กล้าจับเลยลูกค้า เหมือนทุกวันทุกวันนี้นะ
จับมา
พี่ปุ้ยเราเราเหมือนเราเหมือนขายรถป้ายแดงอะเพราะรถสวยมาก
ค่ะ
ในห้างแบบคัดสภาพแต่ละคันคือสวยสวยกริบเอาแบบว่า
หัวน็อตหัวน็อตไม่ได้แกะเลย
ใช่หัวเราไม่มีแกะเลย
สวยสวยมาก
เนี่ย โอ้ยดู
ซูมคณะเห็นเห็นเลยนะคะ เห็นเห็นเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้มีรีชัชแต่อย่างใดนะคะเห็นเห็น
ลูกค้า ไม่โม้นะ คือถ้าใครถ้าใครไม่เชื่อก็คือเข้ามาดูได้นะ
ใช่
ลูกค้าดูนะ นี่คือเดิมแท้หมดเลยนะคะ แม้กระทั่งไอะไรที่มันแบบว่าเสื่อมสภาพได้อะอย่างพวกพลาสติกพวกเนี้ยลูกค้ายังยังใหม่อะยังไม่มีการเสื่อมสภาพนะคะ
อืม
สวยมากสวยมากจริง
ด้านท้ายก็ยังสวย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 อยู่เลย
คืออย่างนี้ต้องต้องขอบคุณทั้งคนใช้เดิมที่ดูแลรถอย่างดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณในห้างด้วยที่แบบว่าหาแต่รถดีๆนะคะ มาให้เราได้จำหน่ายกันนะนะคะว่าตอนนี้นะคะรถเราทุกคันนะคะ อบโอโซนหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรถที่ส่งในกรุงเทพหรือส่งต่างจังหวัดก็อบโอโซนให้หมดเลย
ค่ะ ที่นี่เราปลอดภัยนะคะ
นี่
อย่างที่น้องแพทแจ้งไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
ใช่
รถทุกคันเรามีการอบโอโซนฆ่าเชื้อให้ค่ะ
อบโอโซนนะคะ แล้วก็พนักงานทุกคนนะคะ ก็คือใส่แมสกันนะคะ
ใส่แมส
แล้วก็แต่ว่าแพทกับพี่ปุ้ยเนี่ยคือรีวิวกลัวฟังไม่ชัดก็เลยถอดออกนะคะแต่ว่าก็มีห้อยตัวอยู่แล้วนะคะ
ใช่ต้องขออนุญาตด้วยใช่ค่ะ
แล้วก็มีเจลล้างมือ มีเครื่องวัดอุณหภูมิ
เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิค่ะ
ใช่นะคะสำหรับลูกค้าอ่ะเครื่องยนต์นี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์เดียวกันนะคะ เป็น Dual วี วี ที ไอ นะคะ
ค่ะ
เครื่องยนต์ไม่มีการตัดต่อหรือดัดแปลงสภาพใดๆนะคะ ภายโดยรวมนะคะรถไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชนหนัก
ค่ะ
ไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำกอไม้คือไม่มีแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจะได้รถสวยๆ ดีๆ แบบนี้ไปใช้ต้องที่ RegentHome Car เท่านั้น
ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ก็สามารถซื้อได้ทุกสาขาอาชีพเครดิตดีก็คือฟรีดาวน์ได้เลย ต่างชาติก็สามารถซื้อรถออกรถกับทางโชว์รูม RegentHome Car ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เชื่อว่ารถสองคันนะคะ ที่เรานำมารีวิวในนี้วันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับลูกค้ามาก เดี๋ยวขอมาเขาเรียกว่าอะไร ตบทิ้งท้ายเขาเรียกว่าเดี๋ยวมาทวนกันอีกครั้งนะคะ ก็คือคันนู้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ซ้ายมืออ่ะตามมาพร้อมๆกันเลยค่ะ ซ้ายมือคันนี้นะคะ ที่กล้องกำลังแพนไปอยู่นะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว G มาพร้อมด้วยราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เอ๊ะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน
ใช่ถูกแล้ว
บาทถูกต้องแล้วเนาะ โอเค ราคานะคะอยู่ที่เอ่อ
ค่าผ่อน
ราคาผ่อนอ่ะประมาณหกพัน
หกพันกว่าบาท
กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนสำหรับด้านขวาค่ะน้องแพท
ด้านนี้นะคะก็จะเป็นนะคะโฉมหน้าปัจจุบันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
ค่ะ
เป็น Toyota Vios นะคะตัว
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า E นะคะสำหรับคันนี้นะคะ
ค่ะ พูดถึงความคุ้มค่าความคุ้มราคาค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะ ก็คุ้มค่ากว่าป้ายแดงนะคะ อยู่ประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
เยอะมากนะ
ใช่ค่ะ
เยอะมากแล้วมันประหยัดมากลูกค้าแล้วแล้ว
ค่ะ
แล้วแล้วรถมือสองข้อดีคืออะไรฟรีดาวน์
ค่ะ ค่ะ
จัดเต็มผ่อนสบาย ดอกเบี้ยพิเศษก็มีออกได้ทุกสาขาอาชีพนะคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะ จอง สามพัน นะคะ ลดให้เท่าไหร่นะคะน้องแพท
ไม่ตากล้องตากล้องแบบอะไรฮัลโหล
ใบหวย
อ่ะโอเค
<laughs> จอง สามพัน ลดถึง
จอง สามพัน ลดถึงสามหมื่นบาทเลยทีเดียวนะคะ
สามหมื่นบาทเลยค่ะ
ลูกค้าก็ลองไป manage ดูเอาเองแล้วกันว่า สามหมื่น
ค่ะ
ที่เราให้ไปเนี่ย ลูกค้าจะเอาไปใช้จ่ายอะไร จะเป็นตัวรถ จะเป็นประกัน
ค่ะ
จะเป็นชุดแต่ง จะเป็นรับเงินกลับบ้านจะไปซื้อใช่ได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้หมดเลย
ก็เหมือนกับว่าซื้อรถที่ Regent Home Car Regent Home Car แถมเงินกลับบ้านอีกสามหมื่น
ค่ะ
บาท
แล้วก็ได้ชุดแต่งรอบคัน หรือว่าเป็น เอ่อ เบาะ เบาะหนัง
เบาะเบาะหนังใช่ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นนี้ก็ได้
เบาะหนังอ่ะ
จะเป็นรุ่นอื่นก็ได้จะเป็น
ใช่ค่ะ
Accord จะเป็น Camry เอ่อจะเป็นเอ่อ Altis นะคะลูกค้าล้อแม็กอ่าลูกค้าอยากได้ชอบชอบวัยรุ่นเขาชอบล้อแม็กกันไม่ชอบสเกิร์ตก็ได้อ่ะแต่ไปชอบล้อแม็ก
ล้อแม็ก อ่า ขาย ขายหรือเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับส่วนลดกันเลยก็ได้ค่ะ
ถูกต้องค่ะหรือใครนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่อ่ะไม่ได้มีโอกาสซื้อที่เราคือเพิ่งซื้อรถมาแต่อยากได้ชุดแต่งหรือว่าอยากได้แม็กนะคะ
ค่ะ แต่งเพิ่ม ค่ะ
ก็ติดต่อสอบถาม inbox ได้เลยนะคะ ทางเราก็มีบริการในจุดนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยและน้องพัดนะคะ ก็ขออนุญาตลาลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะคะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะคะ ลูกค้าก็ฝากแนะนำด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ในช่อง YouTube กันด้วยนะคะ
ค่ะ
What I lost, but let's get lost in love tonight. Hear a second voice inside my head.